นี่คือน้ำนะคะ ตอนนี้มันท่วมเขื่อนไปหมดแล้ว เข้าไปในสวนบ้านแล้ว วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตุลานะคะ ปี สองห้าหกห้า น้ำเข้าไปแล้วจ้ะ เห็นไหม เราบอกแล้วให้ทำเขื่อนให้สูงกว่านี้ไม่เชื่อเรา จะทำเท่านี้ จ้ะ ท่วมไปหมดแล้วจ้ะ บ้านคุณพจมา แล้วดูสวนเราสิจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ น้ำ <laughs> เข้ามาในเขื่อน ไม่ใช่ว่ามีเขื่อนแล้วรอดนะคะ แต่จะเบานิดนึง ถ้าไม่รอดเลยคืออย่างนี้เลยจ้ะ อืม สาหัสมากนะคะ สำหรับปีนี้ อันนี้บอกเลยว่ายิ่งกว่าปีห้าสี่นะจ๊ะ ท่วมมะพร้าวหมดเลยค่ะ อันนี้แบบเสียหายเยอะมาก เดี๋ยวต้องให้คนงานมาขนมะพร้าวออก มะพร้าวนี่คือ นอนเรียงรายเลยจ้ะ น้ำท่วมครึ่งเข่านะคะ เข้าทุกสารทิศ ไม่รู้จะวิทย์ทางไหนดี วิทย์ไม่ได้จ้ะ วิทย์ขวาเข้าซ้าย วิทย์ซ้ายเข้า เข้าหน้า วิทย์หน้าเข้าหลังนะคะ นี่ท่วมกันทั่วหน้าค่ะ